ถ้าฉันใช้เบอร์ที่มันไม่สมบูรณ์นะจะต้องแก้ยังไงนะครับอยากรู้ชมคลิปนี้นะครับสำหรับผมนะเอาจริงๆเบอร์สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ใช้ได้ทั้งหมดนะเบอร์เสียก็ใช้ได้ก่อนนะย้ำก่อนแต่ว่าการที่คุณใช้เบอร์ที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันมีข้อด้อยเช่นมันอาจจะขาดบางองค์ประกอบซึ่งการดูเบอร์มงคลมันต้องดูความสมดุลถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้เบอร์ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วแต่เราไม่อยากเปลี่ยนมีวิธีแก้นะครับหนึ่งเลยคือรู้แล้วต้องระวังเช่นถ้าเกิดว่าอันนี้มันขาดเรื่องการเก็บเงินเก็บทรัพย์เราก็ต้องพยายามตั้งสติและกวดขันเรื่องนี้ของเราเป็นพิเศษเนาะสองคือซื้อเบอร์เสริมเบอร์เสริมมันจะไม่แพงเพราะว่าให้คุณเลือกความหมายที่หลากหลายแล้วมันจะพอดีกันอันนี้ก็เป็นการประหยัดต้นทุนอีกแบบหนึ่งหรือสุดท้ายเลยครับถ้าใช้เบอร์ไม่สมบูรณ์อยากจะแก้อันนี้ใช้เงินแก้ปัญหาครับก็ต้องเปลี่ยนเบอร์ถ้าเราอยากจะถือเบอร์เดียวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการใช้เบอร์ไม่สมบูรณ์อย่างที่ผมบอกเนาะข้อแรกคือบางทีไม่ต้องแคร์มากนะครับแต่ถ้าเกิดเราแคร์ก็อย่างที่บอกซื้อเบอร์เสริมไหมหรือว่าเปลี่ยนเบอร์ไปเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็อยากให้รู้และระวังเป็นมากที่สุดเพราะว่าเราจะได้ลองดูว่าเบอร์ที่เราใช้เนี่ยมันส่งผลจริงหรือเปล่ายังไงผมอยากให้ทุกคนได้ลองและศึกษาทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเบอร์คุณมันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เหมาะกับคุณไหมสามารถทัก inbox มาปรึกษาฟรีได้